สวัสดีวันตรุษจีน 21 มกราคม 2566 สวัสดีปีกระต่าย เราเห็น ในเพจจักรพรรดิอารมณ์ดีนะ มีคนเอา ถ่ายรูปของหลวงปู่ดูมีพระธรรมธาตุขึ้น โอ้โห เรามาทางนี้พอดีเลย ก็แวะสิคะ จะรออะไร ที่วัดผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ อากาศเย็นสบายเลยวันนี้ ใส่เสื้อหนาวนิดหน่อยก็สบายดี โอ้คนเยอะเลยนะ ลานกว้างสวยเลย จักรพรรดิ5พระองค์นะ คือผ่านมาแล้ว4องค์นะ องค์ที่5คือพระศรี ในอนาคตก็พระศรีก็จะมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง
โอ้สวยเลยหันมาลูก
มาตามลายแทงนะ ที่อ่านในเพจวันนั้น ก็คือเขาบอกว่าอยู่ตรงพระนอนนะ นี่เราก็เดินขึ้นมาที่ชั้น2พระนอนอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็จะหาหลวงปู่ดูอยู่ตรงไหนคะ ดูในรูปนะ ก็คือหลวงปู่ดูองค์ใหญ่เลย แต่จริงๆ โอ้โห องค์เท่าประมาณ สูงประมาณนิ้วก้อยประมาณนี้ไม่ใหญ่มาก ในตู้พวกนี้ก็จะมีพระธรรมธาตุนะ มีลูกแก้ว มีพระเต็มเลย น่าจะเป็นแบบ โอ้ของศักดิ์สิทธิ์เลยนะ มีเกจิเยอะแยะเลย มีรูปถ่ายเยอะแยะ อันนี้ก็เป็นรูปหลวงปู่ดู สวัสดีค่ะ ลูกแก้วก็เป็นสมบัติของนาคนะ พญานาค แก้วเยอะเลย นี่ก็เป็น ไม้แกะสลักนะเป็นแม่นางอยู่ในน้ำนะแล้วก็เหมือนเป็นตู้ปลา
อ๋อมันไม่เหมือนในน้ำนะ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้จับปลาอยู่
สวยดี แล้วเราก็เจอแล้วหลวงปู่ดูอยู่นี่เอง สวัสดีค่ะนะ เราหาไม่เจอตอนแรกก็ให้เขาชี้มาให้ดู อ๋อ อยู่ตรงนี้ เพราะว่าเราดูในรูปนึกว่าแบบองค์ใหญ่มากนะ ไม่ใช่ นี่องค์เล็กนะ ประทับอยู่บนช้างนะ นี่เห็นไหม พระธรรมธาตุสีชมพูเลย สวยมาก โอ้ สาธุค่ะ ใครเห็นท่านอธิษฐานได้เลยนะ ท่านช่วยทุกคนเลย ท่านอยากให้ทุกคนสวดมนต์นะ สวดมนต์ไปเลย ท่านช่วยตลอด โอ้ พระธรรมธาตุแบบขึ้นสวยมาก เป็นบุญตาเลย
หลวงปู่เป็น
เรามาที่นี่เพื่อสิ่งนี้อย่างเดียวเลยนะ สาธุค่ะ ตรงนี้ก็มี ทำบุญเกี่ยวกับเพชรพลอยนะ เป็นเครื่องประดับอะไรเงี้ย ก็บอกลูกๆไปเลย ไปหยิบมาคนละพานนะคะ แล้วอธิษฐานว่าขอให้หนูสวยๆ นี่
มาพ่อถ่ายให้
เป็นเครื่องประดับนะ
โอเค ไประวังระวังลูก
เอาไว้ประดับพระ
เดิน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 ไปที่วางไว้ที่ข้างหน้าพระลูก เอาไปเลยลูก เดินไปวางไว้ อธิษฐานว่าสาธุขอให้หนูสวยๆ ไปเลยลูก ไม่ท่องท่องสองรอบนะ หน้าข้างแม่ท่องอีกรอบนึง
มาวัดอย่าลืมฝากกระแสไว้ที่องค์พระด้วยนะ ขอให้เป็นกระแสเดียวกับหลวงปู่ดูหลวงตาม้ากระแสเดียวกับพระจักรพรรดินะ แนวพระโพธิสัตว์ แนวหลวงปู่ดูนั่นเอง แล้วเราก็มานอนที่อุทยานภูหินร่องกล้า มานอนเต็นท์กันนะ เราจองวันผิดอีกแล้ว ไปจองกระโจมไว้ที่เขาค้อแต่ว่าจองผิดวัน
ไหนน้องโชว์ธงหน่อยลูก
เราเลยต้องเปลี่ยนแผนมานอนเต็นท์กันดีกว่า
ชูธงชูธงชู
นี่ธงแดง
ชูธงอยากเดินใช่ไหม
ก็เขาให้เราไปหาเต็นท์นะ เต็นท์ไหนที่ยังไม่มีธงแดงปักแสดงว่ายังว่างอยู่ ชอบตรงไหนก็ไปปักธงแดงไว้เลย สบายดีนะที่นี่
หนูธงแดงมาลูกธงแดงอยู่ไหน
สะอาดดีถ้าเรากลัวก็เอาผ้าปูที่นอนของเราเองแล้วก็ปลอกหมอนมาก็ได้
ธงแดงไปปัก สีฟ้าไม่เล่นสีแดงไปเก็บ
แนะนำว่าผ้าห่มคนละ2ผืนไปเลย
ก็เหยงก็เหยงงี้ เพราะไม่ข้างบนไม่มีอากาศ พูดด้วยเป็นอะไร ถึงไหนลูก พระจันทร์เหรอโอ้ เป็นอะไรนะอาร์มสตรอง เย่เย่ด้วยต้องเย่เย่ด้วย
เวลาเลือกเต็นท์นี่ขึ้นกระดวงเลยนะ มาดูกันตอนกลางคืนว่าจะสงบหรือว่าจะ โวกเวกโวยวาย ครั้งที่แล้วมาแล้วก็โอ้โหเสียงดังมากเลยเต็นท์ข้างๆทั้งกลางคืนทั้งตอนเช้าแต่วันนี้โชคดีหน่อย
เอาธงไปปักไป
ได้แต่แบบ เพื่อนร่วมเต็นท์เนี่ยแบบ
ปักธงลูกเอาธงมาปัก
เพื่อนข้างๆโอเคเงียบๆนะเรานอนกันแต่หัววันเลยโชคดี นี่แล้วก็ปักไว้ว่าเราจองตรงนี้แล้วนะสีแดงนะ
เอาไปกินข้าว หนูหยิบใบเมเปิ้ลให้แม่ดิ
ตรงจุดกลางเต็นท์นี่ก็มีร้านอาหารนะ ก็อร่อยด
อ๋อเมเปิ้ลเหรอีไหนโชว์ได้ไหม
มีอยู่ 3ร้าน ใหญ่ๆเลย
สวยเลยลูก
นี่ก็ใบเมเปิลร่วงแล้วมีทั้งแดงทั้งเขียวเลยตอนนี้ บริเวณที่เที่ยวแถวนี้ก็มีเยอะนะมีทุ่งดอกไม้กระดาษนะมีลานหินปุ่มผาชูธง
ไหนไม่มีสวยเหรอ ไหนโชว์หน่อยโชว์ สวยๆดิลูก
นี้เรามีคลิปอยู่ก่อนนะปีที่แล้วไปดูได้สนุกเลย นะแล้วก็มีลานหินแตกเราจะไปกันพรุ่งนี้
หมากินทำไม
โรงเรียนทหารตอนนี้ก็มีใบเมเปิลตกอยู่ไปถ่ายรูปได้ แล้วเราก็ไปที่หมู่บ้านร่องกล้านะไปดูวิวที่ ฮิตกันว่ามันอยู่ตรงไหนกัน ตรงนี้ก็ไม่ไกลจากจุดกลางเต็นท์นะก็ขับรถมา พอผ่านสะพานตรงนี้แล้วก็เตรียมเลี้ยวซ้ายนะไปทางป้ายบอกว่าไปทางวัดป่าร่องกล้า วัดป่าภูหินร่องกล้า แล้วก็ขึ้นมาโอ้โหนี่คนละโลกกันเลยเป็นป่าแบบต้นไม้สูงๆเย็นเย็นแบบสดชื่นอ่ะ คนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยแดดร้อนเลย
เดี๋ยวซื้อให้คนละตัวลูกไม่ต้องมาขอกันแล้ว
อากาศก็เย็นแหละแต่ว่าแดดพออยู่กลางแดดก็โอ้โหร้อนจัดเลย เนี่ยก็ขึ้นมาทางนี้จอดรถตรงลานวัดแล้วก็เดินขึ้นมา เดินประมาณ 6-7 นาทีก็ถึงอ่ะนะมีเด็กๆด้วยไงเป็นมินิเทรลได้เลยก็ใส่ผ้าใบสักหน่อยก็ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นขรุขระ
2.5 เห็นแล้วล่ะ 250 เมตร
เดินไปประมาณ250 เมตร เดินง่ายนะไม่ยากหรอกแต่ก็
ต้องปล่อยไม่ต้องจับมันเลย
ถ้าเด็กเล็กก็ต้องระวังหน่อยมันล้ม
เดินไปเลยเขาบอกกำหนด 250 เมตร
ทางก็อย่างประมาณเนี้ยไปเรื่อยๆเลย ตามคนอื่นไป ได้รองเท้าใหม่มาแล้ว มาเดินที่ง่ายๆซะงั้นนะ ถ้าอยากรู้ว่ามันดีจริงยังไงต้องกลับไปซ้ำที่เดิม ที่ผาแง้มนั่นไงนะว่ามันลื่นจริงไหมรองเท้าคู่นี้ใช้ได้ไหม ปีหน้าปีหน้ารอกันนะ รอปีหน้าไปลองอีกรอบหนึ่ง ปีนี้ก็ใส่เดินเขาอื่นไปก่อนละกัน ไปลองดูภูกระดึงว่ายังไงว่ามันลื่นไหมนะ เราเดินนะประมาณ 6-7 นาทีแล้วเนี่ยก็จะถึงปลายทาง ถึงแล้ว ออกจากตรงนี้ก็เริ่มร้อนทันทีนะ แดดส่องโอ้โหแดดจัดมาก อยู่ในวัดบริเวณวัดนี่ก็แบบโอ้โหร่มรื่น มุมสุดฮิต ช่วงนี้ ตามกันมา ระวังหลงนะ เวลาขับรถเข้ามาก็เลี้ยวแรกๆเลยอ่ะ มีคำว่าวัดนะรีบเลี้ยวเลย ถ้ายิ่งมาเข้ามาลึกๆเรื่อยๆ มันไม่มีทางออก เมื่อกี้เราก็หลงเข้าไปข้างในแล้วนะ โอ้โห ก็จะกลับรถได้ ถึงแล้วมุมฮิต 2566 ก็มาถ่ายกันตรงนี้ ในเพจเขาก็ถ่ายกับสุนัขนะก็โอ้วิ่งมา นึกว่าอยู่ญี่ปุ่น ก็เลยฮิตตามกันมา ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงอ่ะ แดดก็เลยแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องแบบใช้กล้องแบบกล้องใหญ่ๆนะ ก็จะได้ถ่ายนะสีสวย นี่กล้องมือถือธรรมดาก็เห็นประมาณนี้ ทุ่งหญ้านี่ก็แห้งเหี่ยนไปแล้ว สงสัยจะร้อนเกิน ก็วิวก็ประมาณนี้นะ แล้วก็หามุมกันเองว่ายืนยังไงให้สวย อ้าว นึกว่าเทรลจากข้างล่าง ไม่ใช่นะ เราเดินมาจากอีกฝั่งหนึ่ง
รองเท้า เพราะมันมีแสง
อ๋อ ขากลับก็เย็นสบายเลยอ่ะ เมื่อกี้ตากแดดเปรี้ยงๆ สนุกไหมลูก
ไม่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่ได้ใส่ชุดอันนั้น
สวยๆโอ้ไม่เกี่ยวหรอก โอ้ไม่เย็นเลยเย็นสบายเลย ไปที่อื่นต่อ หนูเมื่อกี้เดินแล้วลื่นไหมรองเท้าหนู ลื่นไหมลูก รองเท้าหนูลื่นไหม ทำไมอ่ะ นี่พอซื้อรองเท้ามันก็คิดว่าไม่ลื่นกันมันก็ไม่ลื่นนะ ถ้าคิดว่ามันลื่นมันก็จะ ระวังมากขึ้น อะไรลูก ถึงปลายแล้ว แป๊บเดียวเอง
แม่ห้ามโดนห้ามโดน
ไกลไหมลูก ไปเถอะ
สนุกจังเลยน้องสนุกจัง
เด็กๆมาได้อันนี้ผู้ใหญ่ก็มาคนแก่ก็มาได้ สบายสบาย
ห้ามโดนหินด้วย
อะไรลูก
เพราะว่ามันมีแสงอาทิตย์
ไปถึงแล้วเนี่ย ไป เอ้ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรปัดปัดปัดไม่เป็นไรปัดไม่เป็นไร
ขาก็หายแล้วลูกปัดปัดปัดแล้วก็หาย
อยากล้มอ่ะ
นั่นสิพี่ต้องมองพื้นด้วยว่าที่พื้นมีอะไรพี่ไม่มองพื้นเลยพี่มองแต่ข้างบน
ไม่ใช่มองพื้น
พี่มองแต่ฟ้าไม่ได้ลูกพี่ต้องมองพื้นด้วย
ต้องมองพื้นมันมีรากไม้เห็นไหมลูก
ไม่มองอ่ะ
โอเคไม่เป็นไรโอเค
ไม่
หนูรู้แล้วว่ายังไงหนูก็ต้องระวัง ไม่เป็นไร เดินอีกรอบไหมลูกอีกรอบไหมพี่ อีกรอบไหม
อีกรอบหนึ่ง
เดินไปอีกรอบหนึ่งแล้วเดินกลับ
หนูก็อยากใส่บ้างแล้ว
แล้วเราก็มาอธิษฐานฝากกระแสไว้ที่นี่ด้วย ค่ะสวดมนต์กันเสร็จ
พอสามแล้วสามแล้วหยุด
สวดมนต์แบบฉบับย่อๆนะพอลูกๆบอก
น้อง
ขี้เกียจ สวดแล้ว
เดี๋ยวระวังน้องถือไม่ไหวนะ
สวดเสร็จแล้วก็มาตีของ
โอ้ยพี่ระวังมือน้องระวังมือลูกไม่เอาไม่เอา
สนุกเลย
ครบยังสามนะ
แล้วเราก็ไปที่ เมืองฝุ่นกัน <laughs> ไปผจญฝุ่นในภูลมโลคลิปหน้านะ